สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางพ่อสายในงวดก่อนเพิ่นให้ ห้าสามออก 52พี่น้องนะครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าเก็บสุกงวดนะครับงวดนี้พาตามต่อว่าเพิ่นให้วิ่งตัวใดแล้วเพิ่นให้มาตัวใดลองไปติดตามด่วนๆกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อสายคร
เอัอสวัสดี
บ พ่อสายเสี้ยนเลขวิ่งตัวเนี่ย
พี่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี
วิ่งสุงวดเข้าสุงวดนะครับงวดนี้ก็ห้าสาม
วิ่งสูงวัดบ่ได้สูงวัด
อ่า งวดนี้ห้าสามออกห้าสอง
พอเขา
ห้าสอง
พี่น้องเอ้ยพ่อสายนี่เสี้ยนเลขวิ่ง กับเสี้ยนไก่เคียงเนาะ เอาพี่น้องเราพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับงวดนี้เพิ่นว่า เจ้าตรงๆเลยงวดนี้บ่ให้ไก่เคียงเพิ่นว่างวดนี้แต่ว่าเลขวิ่งเราเนี่ยมั่นใจได้ทุกงวดเนาะนะครับก็พยายามเบิ่งเอาเด้อนะครับ พิจารณาใส่กัน พ่อสายนี่เลขวิ่งเนาะแม่นเลขแล้วก็บ่ค่อยรุดหลายดอกรุดทีละแต้มสูงงวดเลยนะครับ
ห้าสามออกห้าสอง
เออ เออ
ใกล้เคียงแล้วเนาะ
เอามันตรงๆนะว่าภาษาคือเอา ก็ใกล้เคียงดีแท้แล้วมันใกล้เคียง
ก็ว่าแม่นละมันของบ่แม่นเฮ็ดจังไดล่ะหมอรวยมันก็ลดได้
ทัวลงทุนหลายอยู่
ลงทุนหกร้อยแล้ว
ปาดตัวไหนล่ะ
ห้าสาม
แหมเพิ่นบอก
สองร้อยคูณสองร้อยพุ่นแล้ว
เพิ่นบอกเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่ซื้อเด้อนะครับเพิ่นบอกเพิ่นก็ซื้อเนาะ
โอ้ยมีผู้ขายต้องมีผู้ซื้อเด้บ่เช่าซื้อหัวมันนี่ซื้อบ่ดี
เรา เราก็มั่นใจของเราคักอยู่
ซื้อสองร้อยเป็นติ
มั่นใจอยู่ สองร้อยคูณสองร้อย
เออซื้อหลายก็เข้าหมดเลย
ไม่คันแม่นค่อยถึกได้หมื่นกว่า
โอ้เรา
เทิงบ่เทิงบ่เป็นเลขเต็มจำว่า
เออ
แน่นอนอยู่
เนาะสุดยอดเนาะเด้
อุ้ยเสียดายเลย
อืม มาตีมันตัวน้อย
เออเพิ่นมันมันมันเฮ็ดต้นผู้เพิ่นแมวมีหาตัวเนี่ยมันมาลอยออกลูกอยู่นี่
ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ เด้ อืมมันจะตัวงามเนาะ
มันมีงัวแม่เออมีงัวมีแมวแม่บ่แม่งัวดอก
เด้ แล้วมันไม่ตัวงามเลยล่ะ
ตัวงามอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่งตั้งมันนั่นไปโอบโอบเสา
อ๋อคือหลาย
โอ
ผู้เพิ่น
คือหลาย
้ผู้ใหญ่ตายเนาะ
ห้าตัวตัวที่หกหมานาล่าคาบสิทธิ์
อืม
ตัวที่หก
เล่นตายแล้ว
ธรรมดามีหกตัวสุดนี่
ครับ
สุดล่าสุดแล้วหกตัวตะกี้มีสี่มีสี่นี่แหละสุดที่สาม
เขาไปแล้วพี่สายอัน อันเขาโป้งไป
เขาปุ้งไปเขาเน่าไปว่าที
เออ เออ
เที่ยงเครื่องแข้งหรอ
ป้าดเผ็ดงามเถอะ
มีน้ำมีน้ำขังไป
เอามันก็ดีที่ มันบกแล้วน้ำก็ได้ขันตกมาไหมมันบ่กล้าตายดอกขันเขาแจ้ปานนั้นหรอก
ข่อยท่านใน
ฝนตกเสมอ
ข่อยท่านเดี๋ยววัดท่านเห็นอย่างที่เจ้าก็อยู่เขางามแล้ว
บ่งานได้ไล่เบิ่งมันจากวันแล้วสิบห้าพฤษภา
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ขึ้นเดือนใหม่แล้ว
วันนี้วันที่ห้า
แต่เราไปสายว่าแต่โดนโดนวาง
เด้เอาวิ่งตัวไหนประมาณเนี่ยเอาฟังคักๆดู
ว่าแต่โดนโดนวางกี่ก็ได้
ฮะ
เลขวิ่งเฮา
มีผู้ซื้อบ่ล่ะคือบอกจะบิ่งเถอะ
ว่ามันเอาไปพิจารณาซื้อกันเลยตัว เลขวิ่งแม่นวันเนี่ย เขาสมมติเป็นเลขวิ่งขึ้นไหมเขาดีดี อืมมันเป็นธรรมดาเลยเลขวิ่งพอสายนะ เอาตัวไหนพอสายเลขวิ่งเอาฟังก่อนด้วย เอาเปิดหัวงามก่อนด้วยนะ
เปิด
เออ
วิ่งเนี่ยเนี่ย
เก้า
วิ่งเก้า อืมมันต่ำมันนี่ขึ้นสูงว่าเนาะ
มาบ่มาก็
เอาพิจารณาเนาะ
ได้วิจารณาญาณในการรับชมเบา
บนล่างเนาะ
ซุ่มพี่น้อง เอฟ ซี ใช่แล้ว
วิ่งเก้าบนล่างเด้อ
มันบนรางนี่ฟันธงวัดรางอย่างเดียวกับบ่แม่น
วิ่งเก้าบนล่าง
เออวิ่งล่างเนาะ อืม เดี๋ยวเราจับคู่ให้ได้อนะครับพ่อสายเรามักตัวใดแต่ฟังจากปากเราเอามักตัวใดพ่อสายงวดนี้จักตัว
จับคู่ สวยๆรถสามคู่นั่นละ
ครับผม
ที่มีตัววงอยู่เอา เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
เอองามงวดนี้แล้วเนาะ
เก้าเจ็ด
โอ้เรียก
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเบา
แปด
เรียกงามเรียกงาม
มักกะจัดบ่มักกะซื้อน้ำอาจารย์ไหม
เก้า
วงกลมตัวเลยพ่อสาย
วงกลมมัน เก้าเจ็ด มันสอนความจิตเลขแก่ล่ำกัน
แล้วผม
มันเป็นจังออกสลับซับซ้อนจะเรียกจับ
อันนี้
มองเลยซื้อหลายได้งวดก้อนหนึ่งเก้าเจ็ดตัวนี้แหละ
จุดยาก
มักดีได้งวดก้อนน่ะ
บ่บ่ให้กลับเด้
ไม่ครับพ่อ
บอกพี่น้องที่บ่ให้กลับเพราะมันเปลียงเงิน
อื
คันกลับนี่มันสิเป็นหกคู่ตัวอีพอเอ๋ยบ่ว่าเจ้าสิเสี้ยนเลขเด้มันก็
ม เจ้
จิบหายเงินจน
เลขพ่อสายให้หน่อยไม่ครับพร้อมเด้อพี่น้องนะครับอืม ถือว่าเพิ่น สุดยอดดีเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะ
มันใจสูงงวดนะแต่ว่ามันหลุดที่ละแต้มมันใจงวดนี่ก็ได้
อ๋อขอบคุณหลายๆมกให้พร้อมติ เออขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยว
เออ
เว้าก็บ่แม่นแม่นหมู่มักมักสูงงวดละ
เออเออ แม่นแม่น
งวดนี้แห่งมักคักงวดล่าสุดนี่
มักของวันวันนี้เด้
สิบเออสิบหกพฤษภานี่โอ้สิบหกมิยอ
มีย่อยเนาะ
มิยอมิถุนายน
หกมิยอ
เออ
สิบหกมิยอนะ
มักก็เก่าเด้อนะงวดนี้เพิ่นว่ามักของวันวันอีกนะครับ
แต่ว่า หมู่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิมักนำบ่มักบ่มักกัน
พิจารณาเนาะ
เออพิจารณาเอาบังคับกันมักบ่ได้ดิ
ครับเพิ่นให้วิ่งเก้าบนล่างเด้อนะครับให้มาเก้าเจ็ด
ย่านอดบ่ได้อยู่สำหรับเซียนเลข
เก้าแปดเก้าเก้าเด้อนะครับตัวเน้นตัวเดียวเก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับไม่ครับพร้อมเอาพิสูจน์กันพี่น้องนะครับว่าพ่อสายเพิ่นว่าจะเอารางวัลไก่เคียงนะงวดจะเอารางวัลตรงๆเพิ่นว่านะครับ ไป
ตรงๆเลยนั่นได้บ่ได้บ่ถือบ่ถือหลายงวดแล้ว
เออนะครับ
โมโหแล้ว
<laughs> ไม่ได้เพิ่มศูนย์เลยแต่งานเนี่ย
เออ เพิ่งบอกสลากนี่สุยปิดสุยแปดอยู่
อืม ว่าตีเสียงพ่อสายเทียเลยเนาะ
เออ
เอางวดนี้ให้เขาเนาะให้รวยยกซองน้ำพ่อสายเด้อนะครับ
เออ ให้ปังๆทุกคนเด้อพี่น้อง
สำหรับแนวทางเพิ่น
เอฟ ซี เอ้ย
แนวนี้ไปใช้แล้วพ่อวันเนี่ย
จังหวัดใดก็ได้
แนวนี้ไปใช้บ่เนี่ย
มันสิไปขอหญ้าน้ำจีนคู่เดี๋ยวมันตกเสะลงคู่สั้นๆ
เอา
มันโปกเข่าเฮาเด้หมอรวยเฮาต้องเอาเจียวเกาะกันว่าเอาอันเชียงก็บ่ได้เงินซื้อน้ำมันถือเรื่องว่านี่เลยซื้อน้ำมันเบนซินไปเอาเจียงตัดเอาดอกมีอยู่เจียงมันหนังบ่มีเงินซื้อน้ำมันเบนซิน
โอ้มันเท่าอ่ะ เอาเห็นเห็นงานละเอียดเนาะพ่อสายเนาะ
เออห้วยบ่ละเอียดบ่ได้โปกเข่าเฮาเด้ตีนคู่แต่สร้างเพียงเขาเฮาเกิดน้ำตีนคู่ตีนหยัง
อืม แม่นธรรมดาเนี่ยเขานอนเว้นหมดแล้วทุกคน
เออ
ภาษาเราคนขยันเนาะ
อืมขยันก็หา
อืม
ไปอั่น
หัวมือมือก้อนนี่ก็ไปเสียหญ้ารับจ้าง
หาอั่นถากหญ้านำข้างคูแปลนเติดติ
เนี่ย
เออก็บ่ถึงกับเปลี่ยนหม่องใดมันหก <laughs> ก็เพราะว่าบ่มีงัวกินเพราะตัวดอก
เดี๋ยวเขาเรียกว่าวะ
เกี่ยวเกี่ยวให้มันแห้งตายซื่ออะไรฮะคล้ายๆโกนหนวดนั่นล่ะ อัน
ถากหญ้านำคู
เออสรุปให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โซ่โซ่เรียกให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไปละหมอรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยจะหน่อย
เออ
บ่ทันได้เวลา
เออ
คือว่าวันนี้ลงทุนเท่าไหร่ล่ะพอสายคนนี้
ขึ้นอยู่กับธนบัตรคันหาธนบัตรได้หลายก็ซื้อหลายหาหน่อยก็ซื้อหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่นอยู่
ขึ้นขึ้นอยู่กับเงิน
บอกว่าเชิญถือกันเด้
มันบอกว่าถือแต่ว่าเลี้ยงลงทุนลงทุกงวด
เออเนาะ
เออ
พอ
ก้อนกับ
บอกคนแล้วยังสิฮู้
เออ
หมดก้อนมันก็สองร้อยคูณสองร้อยไปเด้อ
เอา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 จนมันรู้แล้วรู้รอดพุ่นละบ่บ่ได้เศร้าซื้อดิ
ให้ ให้ไว้ให้ซื้อเด้อพี่น้องให้ซื้อพร้อมเด้อนะครับสำหรับพ่อสาย
โอ้ยมักคือหยังนี่เนาะ
อืมเอานะครับโชว์ทีหนึ่งเด้อนะครับ
จนหัวงอกขาวจนผ่านยังบ่ทันได้เศร้ามักอยู่นี่
ให้วิ่งเก้าเด้อนะครับไอ้เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะครับเน้นเก้าเจ็ดตัวเดียวเด้อนะครับไม่ต้องกลับพร้อมกันว่านะครับงวดนี้แก้มือใหม่กันว่าบ่แล้วระวังไก่เคียงสิแล้ววัดตรงๆเด้อครับงวดนี้นะครับไปโชคกันมันนำพอสายเลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องนะครับนี่ตัวใดมักเก้าเอาใส่เด้อนะครับเพิ่นว่านะครับเลขเก้านะครับวิ่งบนล่างเนาะ คือว่าแนวทางเพิ่นเลขวิ่งแม่นนะครับเด้อ เมื่อก่อนก็เกือบแต้มหนึงเนาะนะครับงวดนี้ก็ขอให้เขาตรงๆนะครับพอสายได้เงินใส่น้ำมูเนี่ย นะครับตั้งมาเลยก็ตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับพอสายนะครับ คนฟันแม่นคน มันมีฟันบ่วะว่าเราก็ได้
บ่
โอ้พอสายก็ฟันแม่นอยู่เด้
ฝันแม่นอยู่ห่างๆจังฝัน
แล้วบ่ค่อยฝัน
บ่ใครฝันบ่หมอรวย
เนี่ย
จำบ่ใครได้ดอกมันจำผิดจำถูกคือมันเฒ่าแล้วหึงใดเดี๋ยวคันฝันได้สิ
หมอเลยฟันทุกมื้อเด้ ฟันเมื่อไรก็ลืมตัวเลขเดียวเนี่ย
จังจังมาย้ำ
อันลางคนก็ฝันซุมื้อเนาะ
เออลางคนก็ฝันซุมื้อมันเอาแน่นอนบ่ได้กินหลายนอนหลายฝันหลายบ่หึจังได
ฟันทุกมื้อเป็นตัวลืมเลขนะลืมมาลืมเลขเอ้า
มันเลยแปลงขึ้นบ่เป็นคันบ่ฝันน่ะจักสิฝันว่าจังได
ก็บ่ค่อยฝันคือกันนะ
เออสำคัญอยู่ยายตุ้ย
ก็บ่ค่อยฝันคือกัน
เออบ่ฝันเฮาก็บอกดิสูตรคำนวณเฮานี่ละ
เอาขอบคุณภาษากันแม่นได้ดอกเอาให้โชคให้มานับกันสุขสุขคนเด้อนะภาษาจะไป ยังก่อนคือ
สิไปอั่น
ทางยาอยู่หน้าเนาะ
ตากหญ้านำคูแท้
นะครับอืมแม่ดวงกับท่านฟันดอกยางไปยางไม้เนี่ยทำแล้วเด้อพี่น้อง
เออ เพิ่นฝันพุ่นละจะมาเอาเพิ่น
ต้องมาเอาเนาะเขาก็ต้อง ตามต่อละสำหรับในทางภาษาก็แม่ลุยเด้อนะครับก็ลงให้แล้วพี่น้องผู้ใดโชคมานะเพิ่นอยากสนับสนุนค่าชากาแฟแม่ลุยเนาะแฟนภาษา ก็เข้าสามงวดซ้อนแล้วนะครับล่าสุดนี่ก็เข้าสองศูนย์ตรงๆเลยนะครับงวดนี้ก็ให้โชคให้มันเทิงนำสามีนำภรรยาเนาะเอาขอบคุณภาษาลาครับสวัสดีครับ